ทุกเออขึ้นมา
เออมือขึ้นแล้วหมุนหมุน
ฉันขึ้นมาแล้วแต่ฉันต้องการการผลักดันอีกหน่อย
เฮ้ยเดี๋ยวเดี๋ยว
มาพี่ เร็วๆดึงให้อยู่
ดึงอยู่เนี่ย
เร็ว
คุณชูมืออีกชูมืออีก
ข้าลูกเร็ว
แขนซ้ายแขนซ้ายแขนซ้าย
ขออนุญาตนะ ทุกคนเงียบก่อนนะ tunjiro ยืนอะไรอะ ทางข้างหน้าเป็นช่องระบายอากาศ
ไปเลย มีอะไรมั่ง
นี่ก็คือเส้นทางสู่ลูกผู้ชายเราจะต้องห้อยโหนตามเถาวัลย์โหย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 เหมือนทาซานฉันเชื่อว่าทุกคนทำได้
โอ้โห นี่เหมือน ด่านทรหดเลยอะ
ไป
ไตกีฬาปะเนี่ย
นายรู้จักนินจาวอริเออร์หรือเปล่า
เออนินจาวอริเออร์ไง
ไหนนายทำให้ฉันดูหน่อยดิฉันอยากเห็นน่ะโอ้โหแล้วนายมาดึง
ช่องในทีวีอ่ะ
หัวฉันทำไมเนี่ยนายคิดว่าอะไรเป็นฟางข้าวเหรอ
เฮ้ยโอ้โหสุดยอด
ปล่อยจู
ปล่อย
ไปไป
ปล่อยมือซักกิยู
ปล่อยแล้ว
ฉันไม่ให้นายไปก่อนฉันแน่นอน tunjiro
อุ้ยตัวนี้น่ากลัวมาก
เออ
ไม่
ทุกคน
ร่วง
ถ้าตกคือ
เก่งกว่า
นายจะ
ตาย
นายให้ได
ทำอะไร
้
จับขา
โอ้โหได้อะไรจับขา พี่กินตันตันตั
ไหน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 
นตันตันตันขอบคุณมากโอ้โห
รับ เออ
โอ้ยลอย
ดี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  เฮ้ยนายไปก่อนเลย
ไปไงอ่ะพี่
กียู
เอางั้นเหรอ
แกทำแบบนี้ใช่ไหม
อย่าเพิ่งเกาะหนูนะ
ฉันขอ แกไปด้วย
แล้วมาเกาะขากูทำไม ขอกระทืบน้องสาวก่อน
แกไม่ให้ฉันเกาะไปด้วยอ่ะ
ขอบคุณขอบคุณ ไปแล้ว
อ่ะ
พี่ไม้ดึงหน่อย
งั้นเดี๋ยวเรา
พี่ไม้
อะไรนะ
เดี๋ยวเราให้
ดึงหน่อย
คุณดึงตัวเองขึ้นมา
มันดึงไม่ขึ้น
อี
คุณต้องดึงขึ้นมา
โนซึไม่ใช่
พี่ไม้
เฮ้ยมันมาเยอะมันมาเยอะ
เซนิสึ เซนิสึเซนิสึฉันฝากนายกระทืบน้องสาวฉันที
อ๋อได้เลยเดี๋ยวฉันจัดการเอง
เอ้ยอะไรวะเนี่ย
เรื่องกระทืบผู้หญิงเนี่ยฉันแบบถนัดมากกระทืบในเกมโอ๊ยปล่อยพี่ไม้ปล่อยฉันขอกระทืบ
ไปเร็ว
nezuko ก่อน
ดึงขึ้นไป
ฉันขอกระทืบ nezuko แป๊บนึง
ไป
เฮ้ยขึ้นมาแล้ว
อ้าว
แล้วไงนี่
ไม่ได้ไปไหนใช่ไหม
ขอโทษนะ nezuko พอดีมีคนฝากฉันมา
ไม่ อยู่อย่างเงี้ยแหละอยู่อย่างเงี้ยแหละ
ไม่ได้ไปไหนหรอกตอนนี้ เออ bye bye อยู่กันนะ
หนูไปก่อนนะเจอกัน
โอปอไปไหนโอปออยู่ด้วยนะ
<laughs> ดูรออยู่
แล้วคุณไม่โดดไปพี่วะ
ผมรอเพื่อน
มาแล้วหนูรออยู่
ได้เลยรอเพื่อนใช่ไหมเอ้ย
พี่โม
อ่ะ
ความแค้นของนายกับน้องสาวมันยังมีอยู่นายต้องช่วยฉัน
ผมไปแล้ว
นายกลับมาก่อนนายกลับมาก่อนนี่ฉันหักกระดูกมาแล้วนะดูดิหัวมันโยกเลย
ลาก่อน
เร็วนายกลับมา
เออ
เชื่อฉันมันจะดี
ไป ไป
เร็วๆ
เฮ้ย
มาแล้ว
ในเมื่อฉันไม่ได้ไปแกก็จะไม่ได้
ช่วยหน่อยช่วยหน่อย
เดี๋ยว
ไป
ดึงหัวกิโยขึ้นไป
เอ้ย
พี่กินอย่าสนุกคนเดียวพี่กินอย่าสนุกคนเดียว
มันดึงไม่ได้อะ
<chuckles>
<laughs>
มาเร็ว
นายยอมแพ้เธอกิยู
ไม่
เสาหลักอย่าง
เราจะดึง
นายกลับมาอีกรอบไม่ได้
เอ้ย
ปาน
ดึงขาไว้ดึงขาไว้
ดึงปานด้วย
มันลื่น นายก็รู้ว่ามันลื่นขนาดไหนเฮ้ย
ช่วยด้วย ช่วย tunjiro ด้วย
เดี๋ยวก่อนนะ
ช่วย tunjiro ด้วย
รออยู่
เสาหลักพีชไอ้เสาหลักแมลงคือไปก่อนแล้วนะทุกคน
เออ ไปนู่นเลย
ใช่ครับ
นายไม่ไปต่อแถวเลย
ควงด้วย
เราจะควง
พี่กิต
มันควง
เฮ้ยมาแล้ว
ใกล้แล้ว
พี่กิต
แล้ว เป็นทางของฉัน
มันควงว่ะ
หยุดหยุดนะใครที่คิดจะมาซ้อนหลังฉันอะ
ฉันยังไม่ทำอะไรเลย
หยุดเดี๋ยวนี้ฉันบอกเลยว่าฉัน จะไม่ประมาทเด็ดขาด <laughs> ลงก่อนลงก่อนลงก่อน เอาล่ะดูเหมือนว่าทั้งสองเส้นนี้เนี่ยจะไปได้ทั้งเส้นซ้ายและเส้น
สวย
โอ้
ขวา
เอาล่วงเลย
เอ้ยนายมาเส้นเราไหม
พี่ไม้อะไรอ่ะ ดูดิดูดิพี่ไม้ขี้โกงดูดิ
อะไร
พี่ไม้ขี้โกง
ทำได้ไงอ่ะ
แล้วไม่เกี่ยวสองอัน
อ้าวแขนจะขาดแล้ว
คนโลภ
เร็วๆจับอยู่
พี่ดีคนโลภเอ้ยฉันจับฉันรอฉันรอฉันรออยู่ฉันรออยู่
เฮ้ยนี่เราขาวเกี่ยวให้
ไม่เอา
เฮ้ยดีดีตัวนั้นดี
ฉันจะเอาอันนู้นฉันไม่เอาอันนี้ช่วยฉันด้วย
เอ้า
ฉันด้วยทุกคนช่วยฉันที
ดีดีดี
ใช่เรื่องไหมนี่ฉันจะต้องตายเนี่ยใช่เรื่องไหม ฉันเองฉันเองฉันเอง ฉันรอดแล้วฉันรอดแล้วหยุดพี่ไม้หยุดพี่ไม้หยุดขอให้ฉันได้
ทางลัด
ระวังนะระวังนะมันมี
ไปสู่
มาแล้วมาแล้ว
เส้นเดียวมีเส้นเดียว
ตีเถอะ
จับไปพี่จับไป
ตี
เฮ้ยช่วยด้วยช่วยด้วย
อ่ะ ตีตื่นเดี๋ยวเรายกขึ้นไปนะ
ไปฉัน
มาก่อนนะเพื่อน
ช่วย tunjiro ด้วย
ไอ้ tunjiro
ได้แล้วได้แล้วได้แล้ว
นี่ไงนี่ไงฉัน
ได้แล้ว
เอางี้ไหมให้มันจบที่รุ่นเราฉันจะปล่อยเลยนี่แต่ว่านายจะทำดื้อรั้น
ใครก็ได้
จุ๊บแจงช่วยด้วยจุ๊บแจง
พี่มัน
tunjiro
ช่วยพี่
จะช่วยยังไง
หน่อย
ได้เลย
โอปอ
เฮ้ยนี่ผม
พี่
เฮ้ยเฮ้ยเฮ้ย
เดี๋ยว
ไหม
ชิโนบุอย่าลงมาด้วยโอปอไม่ต้องลง
เดี๋ยวตก
ทุกคนฉันขอเวลานอกนะฉันรำคาญพวกนายมากเลยไปโหนเองไม่เป็นเหรอ
มา
กิยูนายต้องปล่อยมือ
ทำไม
เพราะว่า
tunjiro นายดมตูดเราล่ะ
เออ
ไม่ได้ดมอย่างเดียวแทบจะสิงเข้าไปในตูดนายแล้วตอน
กิโยกิโยชูมือกิโยชูมือชูมือสองมือชูเอออีกข้างหนึ่งอีกข้างหนึ่งอีกข้างหนึ่ง
เออ
เออ
สวย
เออเออ
ขึ้นมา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 ปล่อย
ใช่
เออ
tunjiro ปล่อย
นั่นแหละนั่นแหละ
เออ
ไม่ปล่อยดิ
มา
แล้วฉันล่ะ
ผมได้
แล้วฉันล่ะ
ปล่อยหนูสิ
นายลืมฉันไปหรือเปล่า
ปล่อยฉันก่อนปล่อยฉัน
ฉันล่ะ
ปล่อยฝั่งไหนปล่อยฝั่งไหน
ไม่ถ้าฉันไม่ได้ไปนายก็ต้องไม่ได้ไป
ปล่อย
tunjiro
ฉันจับให้อยู่นายดึงตัวเองขึ้นมาดึงตัว
นายต้องอยู่กับฉันตลอดไป
เนซึโกะ
เองขึ้นมา
nezuko ช่วยพี่ด้วยอย่ายืนแต่มอง
เมื่อกี้ tunjiro มันสั่งกระทืบหนูไม่ช่วยช่วยมัน
กูพี่มึงนะ เห็นไหมขึ้นมาได้
นาย
เออ
แล้ว
ปล่อย
ขึ้นมาขึ้นมา
นายปล่อยนายปล่อยสวยพี่ขึ้น
เออ
ไป
มา
โอ้อู้อู้
ไปเลยไปเลยไปเลย
ไอ้ลืมอะไรหรือเปล่าลืมอะไรหรือเปล่า
ลืมไปรังนกกันอะ
เอารังนกไปด้วยเอารังนกไปด้วยชูคอขึ้นมาละ
เร็วเร็วเร็ว หัวอยู่ไหนวะอ่ะ
หัวอยู่นี่
อ่ะ อ่ะจับชูมือชูมือ
ขึ้นมาขึ้นมา
ชูมือชูมือ
นายแน่ใจนะ nezuko แน่ใจนะว่าฉันปลอดภัยอะ
เออชูมือชูมือ
คุณปล่อยมือดิ
ชูมือ
แล้วหมุนไหม
ชูมือ
แล้วคุณก็เชื่อมือคุณเชื่อมือ
ชูมือ
ชูมือ
ชู
เออ
เออ
เออขึ้นมา
ชูมือขึ้นแล้วหมุนหมุน
ฉันขึ้นมาแล้วแต่ฉันต้องการการผลักดันอีกหน่อย
เฮ้ยเดี๋ยวเดี๋ยว
สวยพี่ เร็วเร็วดึงให้อยู่
ดึงอยู่เนี่ย
เร็ว
คุณชูมืออีกชูมืออีก
อีข้าลูกเร็ว
แขนซ้ายแขนซ้ายแขนซ้าย
ขออนุญาตนะ ทุกคนเงียบก่อนนะ tunjiro ยืนอะไรอะ
อาจิโร่ช่วยเรา
มัน
tunjiro นายทำตัวให้เป็นประโยชน์หน่อย
ฝั่งเราหน่อยเราอยู่ฝั่งนี้
อ๋อเหรอ
เราอยู่ฝั่งนี้ช่วยเราหน่อย
โอ้โหดู
ผมไม่เห็นอิโนสึเกะ
ไหนวะ เอ้าอินุสเกะอยู่ฝั่งนี้เหรอ
ชูมือชูมือ
เดี๋ยวใจเย็น
อ่ะฝั่ง
สูงสูง
ฉันว่า
นี้ทีละฝั่ง
สูงสูง
ฉันมีวิธีฉันมีวิธี
ทีละฝั่ง
ขึ้นแล้วอ่ะ
เร็วๆขาเราจะ
นะ
เออ
ขาดแล้วเนี่ยเออขึ้นมาขึ้นมาเออ
จับ นายเราต้องจับเออจับเออมาดิจับคอไม่ได้
ขึ้นมาพี่ขึ้นมา
โอเคฉันได้แค่นี้ฉันได้แค่นี้ที่เหลือฝากพวกนายด้วยไปนะ 1 2 3ฮึบ
อ่ะฉันปล่อยฉันปล่อย ฉันปล่อย
แล้วขึ้นมา
ไม่ขอร้อง ขอร้องล่ะ
ไปเลย
มานี่
อิโนสุเกะนั่นเพื่อนนาย
อ่ะเรา
อ่ะ
ย้อนตูดไปให้นายกลับตูดเราแล้ว
เออ จับขาจับขา เราจับต่อ
คือต้องขึ้นมาพี่เออพี่
เออดึงมาดิดึงมาดิ
เออไป
ดึง
เออเออ
เออ
โอ
โอ้โห้
กว่าจะได้
นี่แหละ
พี่ไปด้วย
สามัคคีคืออุ้ย
โอ้ย
อุ้ย
เดี๋ยว
กำ
ตู้
พี่แป้ง
ช่วยดึงฉันหน่อยช่วยดึงฉันหน่อย อ้าว
ไม่ดีแล้ว
เขา
ไปหมดเลย
พี่
เอ้าตกหมดเลย
ไปหมดแล้ว
ตายดีกว่า
เฮ้ย
เฮ้ยโอ้โห
เอ้ย
โหโหโห
เราต้องหาอะไรมา
โหน่ากลัวมาก อันนี้เป็นลานโบว์ลิ่งแบบใหญ่เบ้อเร่อเลยก่อนหน้านั้นมันมีแค่อันเดียวใช่ไหมล่ะอันเนี้ยมันต้องใช้
อะไรอ่ะลูกอะไรอ่ะ
เดี๋ยวก่อนนะ มองซ้ายมองขวาไม่เห็นมีลูกเลยแฮะ
หรือเราต้องใช้คนแทนโบลิ่ง
ฉันว่า มันจะเป็นไปได้เหรอนายฉันเห็นแล้ว
เหรอวะ
แกว่ง
ข้างหน้าตรงนั้นมันมีลูกโบลิ่ง
เฮ้ยได้แล้ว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 วู้
ทุกคนจะต้องช่วยกันเพื่อเอา
โอ้
เฮ้ยมันเอามันแค่เอานี้ออกเอง้มันแค่เอานี้ออกเอง
ลูกโบลิ่งนั้นมาให้ได
พี่ส่งมาพี่ส่งมาเร็ว
นี่
ว่าไง
เต็มเลยนี่ไงเต็มเลย
ได้แล้วได้แล้ว
ได้แล้ว หลายก้อนเลย
ฮึบ
มาแล้ว
เฮ้ยจ๊บ
เอาหมูป่าออกไป
ไป เฮ้ยเฮ้ยส่งดีส่งดีส่ง
เฮ้ยเฮ้ยเฮ้ย
วู้
สวย
โอ้ย
ไปเลย
สไตล์
สไตร์ครับผม
โอ้สุดยอดมาก
สุดยอด
เฮ้ยสไตล์เลยอ่ะ
สไตรค์
เฮ้ย มีแท่งหลอดสี
เฮ้ย
ทางนี้
ขึ้นมาแล้ว
เรามี
ต้น
ไบฟอสอีกแล้วว่ะ
ผมยังมีชีวิตอยู่เพราะผมไม่ใช่คนตาย โอ้
ผมเหนือมารี
ไปก่อนนะทุกคน
โอ้ย
อุ้ยอุ้ยเพื่อนโดนดูดไป
ไปแล้วครับว้าว
เอาละปานอัศนี
อ้าว
วัสัน
เฮ้ยของเล่นของเล่น
เฮ้ยมันลอยแบบเท่อะ
โอ้
เฮ้ยอุ้ยสนุกมาก
ทำไมต้องพับขางั้นด้วยวะ
ดูดิฉันเหมือนอยู่ในรอยโน้มถ่วงแรงโน้มถ่วงไม่มีเลยโอ๊ย
อุ้ย เฮ้ยนี่ไงแรงโน้มถ่วง เออ
ฉันลอยออกมาแล้ว
อะไรเต็มไปหมดเลยอ่ะ
ใช่
โดรนเหรอ
ตรงนี้เหรอ
ไม่โดนเหรอ
โดนว่ะ
ช่วยด้วยช่วย ด้วย
เฮ้ย
มันคือโดรน
โอ้ยช่วยด้วย
นี่เหรอคืออุปกรณ์ที่มนุษย์เอาไว้ใช้สำหรับถ่ายวิดีโอกัน
ช่วยด้วย
ฉันเชื่อว่ามันจะต้องนำพาเราไปที่ไหนสักแห่งแน่นอน
เฮ้ยชิบหายแล้วโอ้ย
ไอหมูปล่อยไอหมู
เฮ้ยมันพาฉันบินมันพาฉันบิน
มันต้องให้ใช้ลมส่งต้องใช้ลมส่ง
นายต้องมาตรงนี้ มันต้อง นายช่วยลมให้ลมชงขึ้นไปข้างบน
ช่วยด้วย
ลมชงอ่ะ
ลมชง
ลมชง
มันจะ
ฉันเห็นมีทางออก
ทางออก
มีหลอดสีอยู่ทุกคน
ตรงฝาท่ออันใหญ่เนี่ยมันถูกปิดตายอยู่เราไม่สามารถลงไปใน
อ่า
มฤตยูนี้ได้เราจำเป็นต้องหาก้อนแท่งพลังงานซึ่งก้อนแท่งพลังงานอยู่ตามตึกเห็นไหมมีสีน้ำเงิน
มฤตยู
อ๋อใช่
สีเขียว
ใช่ๆ
สีส้มแล้วก็อีกสีหนึ่งฉันไม่แน่ใจว่าสีอะไรเราต้องเอามาไว้ที่แท่นนี้เนี่ยที่
สีชมพู
สีฟ้าปะ
แท่นนี้
ผมมาถึงสีชมพูแล้ว
มาถึงสีส้มแล้วครับ
อ๋อหนูเข้าใจแล้วพี่
อุ้ย
อู้
อุ้ย
มีน้ำเงินด้วยนะ
สีเลือ
เฮ้ยผมทำลายสีชมพูแล้วอ่ะ
เฮ้ยคุณทำพังอ่ะ
โดนกระแทกแตกเลยอ่ะ
อ๋อ
อุ้ย
อ้าว
มันอาจจะต้องพังเพื่อให้เปิดไง
อุ้ย
พังพลังปังปี
เฮ้ย ได้แล้วได้แล้วสีชมพูกับสีส้มได้แล้วเราต้องพังมัน
นี่ไงเห ลือสองสีเหลือสองสี
อ๋อมันต้องไปพังต้องไปพัง
ใช่ไปพังไปเดินชนเลย
เฮ้ยโอเคพี่
โอเค ฉันอยู่ที่สีเขียวแล้วทุกคน
หนูอยู่ที่สีน้ำเงินนะ
ฉันจะเดินชนมัน หลอดพลังงานสีเขียวโดนทำลายแล้วจ้า พร้อมแล้วฉันพร้อมที่จะไปที่ท่อระบายน้ำแสนเกรอะกรังนั้นแล้ว
โอ้แล้วทำไมโดนมันล่วงไวจังวะ
เราจะใช้โดรนนะครับผม
ไปเอาลมก่อนดีเอาลมก่อน
วู้ฮู้
ประตูเปิดหมดยังอ่ะเพื่อน
ทำไมโดนมันล่วงไว
เปิดมาแล้วเปิดมาแล้ว
ประตูเหรอประตูเปิดหมดแล้วตอนนี้เราสามารถลงไปข้างล่างได้แล้วนะ
ใช่แล้ว
ใช่
เจ๋งแจ๋ว
ไปกันเลย
มาเร็วมาเร็วมาเร็ว
ใช้พลังโอเคฉันจะค่อยๆหล่นลงไปนะทุกคน
จะลงแล้วเด้อ
ถึงแล้วถึงแล้ว
ลาก่อนเจอกันอีกทีนึงชาติหน้านะลาก่อ
ไปแล้วนะ
น
ไปด้วย
ไปด้วยวู้
กระแทก
โอ้โห
อ้าว
ลงเลยอ้าว
และแล้วเราก็วนลูปกลับมาที่เดิม
อ้าวพวกนายกลับมาทำไมอ่ะ
เรามาออกจากรถไฟนิรันดร์ไม่ได้
ทำไมอ่ะ
เท่ากับว่าพวกเราติดอยู่ในวังวนแห่งนี้ตลอดกาล
มาเป็นลมดีกว่าแอะ
นี่ก็คือแมปใหม่นะคะของ Human Fall Flat เนาะถ้าใครชอบเนี่ยและอยากจะให้พวกเราเป็นยายบะตัวย้วยอีกเนี่ยก็อย่าลืมกดไลค์คลิปนี้กันเยอะๆนะคะที่สำคัญอย่าลืมกดกระดิ่งให้พวกเราด้วยนะจ๊ะสำหรับวันนี้ต้องขอตัวลาไปก่อนเจอกันใหม่คลิปหน้า
อะไรวะเนี่ย
nezuko จ้า
ไม่
เฮ้ยทำไมเนี่ย
บ๊ายบาย
อุ้ย
โดนเหมือนโดนแบบปั่นตัวไป
<laughs>
ถึงจะมีโดรนกี่อันก็ไม่โดรนใจเธอสักที
เฮ้ย
อืม
โอ้
คมคายเหลือเกิน